อ่ะสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาพิสูจน์คอร์ดและจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับ โดยทฤษฎีบทนะครับเขาได้กล่าวไว้ว่า ส่วนของเส้นตรงเนี่ยซึ่งผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมและตัดกับคอร์ดนะครับที่ไม่ใช่เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยจะมีสมบัติดังนี้ก็คือข้อที่หนึ่ง ถ้าส่วนของเส้นตรงเนี่ยแบ่งครึ่งคอร์ดและ แล้วส่วนของเส้นตรงนั้นเนี่ยจะตั้งฉากกับคอร์ดนะครับหรือข้อที่สองถ้าส่วนของเส้นตรงนั้นตั้งฉากกับคอร์ดแล้วเนี่ยส่วนของเส้นตรงนั้นเนี่ยจะแบ่งครึ่งคอร์ดนั่นเองอ่า โอเคเรามาดูกัน ก็มีรูปนะครับโดยเขาได้กำหนดให้วงกลม O เนี่ยมี ส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับเป็นคอร์ดนั่นเองอ่าสิ่งที่เราต้องการพิสูจน์ก็คือ รังสี โอ ซี นี้นะครับตั้งฉากกับ ส่วนของเส้นตรง เอ บี และ รังสี โอ ซี เนี่ยก็แบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง เอ บี ด้วยนั่นเองอ่ะเรามาดูกัน อันดับแรกเลยเราก็จะ เมื่อเราเนี่ยได้ลาก จุด O ไปเชื่อมกับจุด A และจุด O ไปเชื่อมกับจุด B แล้วเนี่ย ซึ่ง โอ เอ และ โอ บี เนี่ย ต่างก็เป็น รัศมีของวงกลม O นั่นเองก็เลยยาวเท่ากันนะครับอ่ะ เมื่อได้อย่างนี้แล้ว เราก็จะได้ว่าสามเหลี่ยม โอ เอ บี เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองอ่า จากนั้นเนี่ยเราก็จะ โอเค ลาก รังสี โอ ซี นะครับ ไป แบ่ง ครึ่ง ฐาน ของ รูป สามเหลี่ยม หน้าจั่ว โอ เอ บี นั่นเองอ่า จะได้เมื่อเราลากไปแบ่งครึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะได้ รังสี โอ ซี นี้นะครับ ตั้งฉาก กับ ส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ ตาม สมบัติ ของรูป สามเหลี่ยม หน้าจั่วนั่นเองอ่ะ เพราะอะไร เพราะจากการพิจารณาเนี่ยเราจะ กล่าวได้ว่าก็คือ ถ้ามีส่วนของเส้นตรงเนี่ยที่มาลากจากจุดศูนย์กลางในที่นี้ก็คือ รังสี โอ ซี นั่นเอง ผ่าน มา แบ่งครึ่งคอร์ดนะครับก็คือแบ่งครึ่ง ส่วนของเส้นตรง เอ บี แล้วส่วนของเส้นตรงนั้นเนี่ย ก็จะตั้งฉากกับคอร์ดนั่นเองในที่นี้ก็คือเราจะได้ รังสี โอ ซี เนี่ยตั้งฉากกับ ส่วนของเส้นตรง เอ บี นั่นเองอ่า แล้วหากเราลาก โอ ซี มาตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง เอ บี แล้วเนี่ย เราจะใช้สมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว โอ เอ บี นะครับ ก็สามารถสรุปได้ว่า O รังสี โอ ซี เนี่ยได้แบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง เอ บี ด้วยนะครับ ก็คือ ดังนั้น เมื่อมีส่วนของเส้นตรงนะครับ ที่ลากผ่านจุดศูนย์กลางมาตั้งฉากกับคอร์ดนะครับ ส่วนของเส้นตรงดังกล่าวนะครับอ่ะจะแบ่งครึ่งคอร์ดนั้นๆอ่านั่นเองอ่ะโอเค ในเมื่ออย่างนี้แล้วเราก็จะได้ว่า โอ ซี เนี่ยไปตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง เอ บี ตามที่เราต้องการพิสูจน์แล้วหนึ่งแล้วจากที่เราสรุปเมื่อกี้ก็จะได้ว่ารังสี โอ ซี เนี่ยได้แบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง เอ บี ด้วยนั่นเองอ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการพิสูจน์คอร์ดและจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับสำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ